ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะช่างบินรถมือสองนะครับก็เห็นผมนะ ก็แสดงว่ามีรถมือสองมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ชมกันอีกแล้วนะครับเราก็จะเจอกันทุกวันนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะเจอกันทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะบางทีฝนตกผมอาจจะไม่ได้มาแต่ว่ายังไงผมก็ต้องมามีคอมเมนต์มาเนาะ เข้ามาทักทายกันอยากจะดูรถรุ่นนี้รุ่นนั้นผมก็จะต้องทำตาม คอมเมนต์นะครับทำตาม FC ที่คอมเมนต์มาเนาะว่าอยากจะดูรถมือสองหารถรุ่นนี้รุ่นนั้นมาให้หน่อย ก็ผมก็จะทำตามใจ FC นะนะครับเป็นแฟนคลับกันแล้วเนาะก็จะต้อง นี่นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวคันนี้คันสีแดงก่อนนะตามหน้าปกเลยนะคันนี้สวยมากนะครับเงาเงาเลยทีเดียวนะเป็นกระบะไมตี้หัวเดียวนะอยู่ข้างหลังผมนะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับอยู่อำเภอหล่มเก่าเนาะ ก็มีถามมานะครับว่าช่างบินเป็นคนจังหวัดไหนนะ ก็เป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ ไป มีโอกาสได้ไปอยู่ที่จังหวัดอุดรนะอยู่กับพ่อที่จังหวัดอุดรนะครับก็พูดภาษาอีสานได้ด้วยนะที่ว่ามีโทรมานะวันนี้นะ ก็ผมเป็นคนใต้แต่ว่าพูดอีสานได้นะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ว่าอยู่บ้านแฟนนะครับโอเคไปเพื่อไม่เสียเวลา ขอกลับกล้องรีวิวดีกว่าไปครับ อ่าเดี๋ยวกลับกล้องรีวิวโอ้สีนี้เงาเงากันเลยทีเดียวนะคันนี้นะครับ เป็นกระบะหัวเดียวนะเป็น Mighty X นะครับคันนี้อ่า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันหน่อยนะเป็นกระบะหัวเดียวสีสวยเลย สีสวยนะ สีบางๆด้วยนะ อ่าเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะครับเล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงเป็นรถจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่นะบคแปดแปดสี่ห้านะครับบคแปดแปดสี่ห้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่นะอ่าเดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึง อืมคันนี้เป็นรถปี วันจดทะเบียนนะครับวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าสามห้านะ อ่าครับเครื่องสองพันห้านะคันนี้ สีแดงนะครับสีตรงเล่มนะ สีตรงเล่มนะครับรถจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แอล เอ็น แปดห้านะเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ อ่าเอกสารพร้อมโอนนะถ้าอยากจะดูหน้าอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ อ่าภาษี ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าหกห้านะภาษีนี่ ปีนี้นะแต่ว่าขาดขาดปีไปแล้วนะนะครับอืม ไม่ขาดเกินนะนะครับมันยังหกห้าอยู่นะอ่าเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนเนาะนะครับเอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ กระจกดีครับกระจกกระจกดีเลยสีสีดีเลยนะ อ่า Hilux แปดเก้า เอช พี นะครับ นี่นะโอ้ยางครับ หัวดีนะ จะดูจากด้านหน้าเนาะ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมนะก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ครับก็อาจจะทำตามใจ fc นะ สีสีแดงนะครับสีสวยนะครับวันนี้ รถพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวจะรีวิวเครื่องให้ดูด้วยนะ สีเงาๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูคัสซีนิดนึงนะ อืมแอบดูหน่อยแอบดูหน่อย คัสซีนะ อ่า เดี๋ยว ดูใต้ท้อง ครับ พยายามมุดพยายาม ทำสเต็ปนะครับ ตามขั้นสูงขั้นซี ไม่ว่าจะมุมไหน ก็จะพยายามดูให้นะ อ่าแต่สีสวยนะครับ สีเงาเงาเลยทีเดียวนะครับ เงามากอันนี้มีกันชนหลังด้วยนะ ตัวเปิดกระบะนี่ อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ต้องแอบมุดดูหน่อยครับ อ่าใต้ท้องนะครับ โอเคครับ สีนี้ก็ได้ทำมาใหม่นะแต่สีดีเลยครับสีสวยเลยทำสวยมาเลยครับ ปิดสนิทนะครับปิดง่ายนะครับ ป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะ คันนี้ไม่มียางอะไหล่นะ ไม่หยดไม่ย้อยนะครับ ไม่มียางอะไหล่นะครับ อืมสีเงามาก จะแอบดูตามคัสซี อ่า สีสวยนะนี่ ดูภายนอกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในนะครับ ตามคัสซีต่างๆ อืม โอเคภายนอกก็จะประมาณนี้ ไปเดี๋ยวไปดูภายในกัน จะภายในนะครับ กระจกมือหมุนนะครับอันนี้ นะเป็นกระบะหัวเดียวนะครับ เบาะใช้ได้นะเบาะดีนะ ก็เดี๋ยวดูกระจก อ่ากระจกขึ้นลงได้นะ อ่ากระจกขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์ สักหน่อยนะ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ อ๋อแต่ว่าเข็มเข็มไมล์ตัวนี้ร่วงมานี่แล้ว ถ้าสังเกตดีๆนะครับเข็มไมล์จะร่วงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะ เข็มไมล์นะครับเนี่ย ก็รีวิวตามความเป็นจริงนะนะครับ โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเนาะอันนี้เบรกมือใช้ได้นะ อ่า ลองสตาร์ท กุญแจมานะครับอันนี้เผาหัวหน่อยนะ โอ้สตาร์ททีเดียวติดเลย โอเค อ๋อ มีแอร์ด้วยเหรอ อ่ามีแอร์มีแอร์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะ อ่ามีแอร์อยู่นะคันนี้นะ อ่ามีแอร์ด้วยนะ เครื่องเสียงนะครับ มีเครื่องเสียงด้วยครับแอร์เย็นนะวันนี้ อ่าเกียร์เข้าลองลองเกียร์ดูพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะ พวงมาลัยธรรมดานะครับนี่ เบรกดีครับ เบรกดีเกียร์ลองเกียร์ถอย อืมเบรกดีเครื่องดีเครื่องนิ่งนะ อ่าภายในโอเคอยู่ครับก็ เบาะดีนะ เบาะดีเลยทีเดียว เอาก็ เดี๋ยวไปดูแอร์เย็นนะแอร์เย็นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าไป อ่าก็มาดูเครื่องยนต์นะครับนี่นะ อืม เครื่องเดินเบาปกตินะคันนี้ ดูหม้อน้ำนะครับ บ่อน้ำโอเคครับ อืม ก็สำหรับคันนี้ เขาเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นห้าพันนะ แปดหมื่นห้าพันนะครับรถวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาเนาะ ก็ยังไงโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาเองเนาะสามารถต่อรองราคาได้นะครับจะกับเจ้าของรถก็โดยตรงเลยนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะ แล้วค่อยโทรคุยกับเจ้าของรถเขานะครับเดี๋ยวผมครับจะไปถ่ายกันอื่นก่อน ยังไงกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆไปเนี่ย มันจะได้ทันมันจะได้แจ้งเตือนไปว่ามีรถเข้ามาใหม่แล้วนะครับนะ โอเควันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ